ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ระวังอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจของตัวเองนะคะ จะมีคนมาหา มีคนคิดถึงนะคะ จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือคนเก่าๆนะคะ ระวังหลายๆคนกำลังมองหางานใหม่อยากเปลี่ยนงานหรือกำลังรองานอยู่นะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดหนักคิดมากคิดเยอะระวังปัญหาปวดหัวระวังไมเกรนและใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ ช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเด็ดขาดกับอะไรบางอย่าง อาจจะต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ใครรองานมีโอกาสได้งาน ใครคิดเรื่องงานรองานมีโอกาสได้งาน คุณจะได้เจอคนเก่าๆ เพื่อนเก่า คนรักเก่า จะมีคนมาหาที่บ้านซื้อของมาฝาก นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะปวดหัวนอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องกังวล ระวังสุขภาพของตัวคุณเองและคนในครอบครัวนะคะ ระวัง อารมณ์คำพูดและการตัดสินใจ ระวังการพูดกับคนรอบข้าง ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดและทะเลาะกัน สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า และสีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ เก้า หก สาม หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ